ฟันเอาคนนี้ไหม
มาครับเอามิมครับห้างที่สองครับ
เดาเอาเนาะ
เอาแล้วเอาแล้วเอาแล้วลนไฟแล้ว
เอามิมอีกรังที่สอง
ไม่เจอดอก
โอ้เห็นบ่เนาะมันนี่ไก่แท้
นี่สูงแท้ เฮ็ดจังได๋สิเอาได้
ซูมเข้าไป
ซูมเลยไหม
บ่เห็นแต่
บ่
เอาของบ่ได้ซูมตรงข้างมิมเนาะ
บ่ซูมไปแล้ว
บ่เห็นนี่บัดนี้
อืมสูงลงไม่คนละ
เอาแล้วครับจุดบกบวบแหงคือเก่าละ บืมห้างนี่ห้างไง
ได้สองหน่วยเลย
อืม
บวบ
เอาซูมหัวเบิ่งครับ น้ำผึ้งเดือนห้า
ยอดเลย
น้ำผึ้งเดือนห้า ไม่ว่าไม่ว่า
เรียกว่าบ่หวาน หวานหอมเนาะ
อืม
อันนี้สองหน่วยดิ
เออ
สองหน่วยคนไหลดิ
กวนหลายวะห้างไงวะ
ล่อแตนเลยนะ
ห้างไงห้างไง ทวนทวนวะ
ก็มองตัดอยู่หมองไหนเนาะ งาเดียวจะหลายงาหน่อยเนาะ แต่งาเดียวมันเป็นอย่างนี้กันหลายงาเด็กจี้ มันลงก็ยากเลย
จัดสองบนละอาดกว่า
ว่า
ต่อใหม่ไปครับ คนเดิมบ่าวอาร์ตผ้าเอามีมอีกแล้ว <laughs> ผู้บ่าวกว่าไป
เดี๋ยวเอาของเอาไว้เลยลูกเอาของเอาไว้ไปกี่พันตัวแล้วแม่เห็นเนี่ย
แตกออกปะเมาไป
เมาครับแล้ว วันนี้จะขึ้นไปตัดวันนี้เอาใช้อีกอันนึงไปพ่นแล้วไปล่นอีกอันนึงไปตัดเอาเลย
ออกมาจากโกไป
มันสิบ่พาคือกวางถือว่า
กวางกับช่างมัน กวางลงมาทางทางดีครับต้นกวางลงมานี่ใกล้ๆจากวางนี่ แต่คนอยู่ทางหลังยังเสียบตายอยู่
พยกเลย
คนที่อยู่ในบักบัว
อืม
เฮ้ยฝากที่เป็นบัตรแต่ว่า คือตายเอียอะไรวะ
ถึงห้างเลย
ป๊าป๊าคือว่าแบบว่าบ่ยานบอกว่าใส่สุดคุ้มไหมจัง
ฮะ
อ๋อ
เอาก่อน
มาหันเนี่ยบ่ว่าใส่เสือเลยขึ้นไปตัด
อืม
เต็มไปสิผิวแล้ว
เกี่ยวเลยเนี่ย ยิงมือบวบ
ได้ไป
หลังจาก
เอาละ
ล่มควนได้พักหนึ่ง
เอาไป
ทรงหน่วยกาตายไปแล้ว
ต้มเหล่าแซ่บนี่ โอเค เอาไปบีบแล้ว
เดี๋ยวเอาแนวไปหนีบเอาครับ
โคตรอร่อย
เป็นข้างขึ้นแล้ว
อืมหนีบทางขึ้น
มันหนักไม่ใช่มันหนามมีหนามไหม <laughs> ก็ไม่
ไพ่ไพ่นี้น้ำ
โอ้ ดังนี่ก็เป็นหน่อยดิ
ง่วงบักไงดิ
ธรรมดานี่วะ
ใหญ่ๆอยู่ หลังจากเขาล่มควนแล้ว เศร้าไห้เราบ่
เงี้ย
เดี๋ยวเขาไปตัดงาที่มันอัน
เงี้ย
ตัดงาที่มัน
โอ้โอ้โอ้
หนุ่มไปครับ แตกกิ่งไป
ต้นต้นอีกก่อน แค่นึง
ตัดทุกทีเลย
ยังเตรียมขึ้น
เอารถหนีจักหน่อย
เงี้ย
จังตัด
สิวันไปนานแล้วครับบอกกำลังกาย
ปอบเลย
กี่ที่ทิพย์เลย
เพิ่มเพิ่มควันครับเพิ่มควันจักหน่อย
ก็ได้ก็ได้
ตีไปกินมันติ
มันสุกจนคอหักเลย
มันเน่าหรือเปล่า
เดี๋ยวเขาจะสิตัดเขาเพิ่มควันกันครับ
ว่าทุกคน มันในตาเพื่อน
เงี้ย
เพิ่มควันกันเนาะพี่น้อง
ละ
ไปว่าสี่
เนาะ
กินดิ
สิบห้านี่
กินเพื่อเดือดร้อน
สี่สิบสี่นี่เลยเห็นไหม
ป้าบักไงวะ
เจ้า
โอ้ห่างไงห่างไง
ปวดปวด
ฮะ
ชัดเจน
นี่ไปตามเลย
มาทางนี้ครับ
บอกว่าอายุอายุ <laughs> ขอพูดถึงอายุ
อายุ
โอ้ยเนาะ
เดี๋ยวไอ้เอามันมีแล้ว
อ๋อคือไปทำการตัด
กว่าบ่ ต้องกว่า
ว่าเอาเนี่ย
มันมีแล้วกว่า เดี๋ยวเดี๋ยว
ไม่เอาเงินได้ปะ
อยู่สูงอยู่สูงเอาใหญ่จังหน่อย
สูงอีหลี
เอาเกาะ
นั่นเนี่ย
มันเนี่ยดอก
โอ้โหเรียบร้อยครับ
ถ่ายรูปโอ้โห
จานเอ้ย
แม่ยังเตรียมอยู่นะ
แม่มันหลายอยู่แล้วล่ะเคี่ยวออกเอา
อุ้ยแม่มันเต็มเลยหัวมาเด้อ
มันเมาหรอไหม
น้ำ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 
มันเมาแล้วเที่ยวออกนั่นละ
หันหน้าพี่หันหน้าพี่
เออ
เที่ยวนี่มันไม่ต้องมาพี่เด้อ
ถ่ายรูปหน่อย
มันนี่แล้วหนูไปตีให้
อย่าไปเฮ้
เฮ้ยอย่าไป มันบ่เป็นหยังดอก
แล้วพอจะการ
สามหมาก
โอเค
เอง
เนาะ
เอามีดมาเอาอะไรมา
โอ้โห
เอามีดไปเคี่ยวออกก็ได้เดี๋ยวแปะเลย
บ่แนวตัดไหม
มือจะไปถ่ายรูปเอาน้องเรียนนั่นคือ
มีดตัดมั้ยไหม
โอ้
ตาปูตาปูเลย
ยังเต็มเลยเนี่ย
เอา
ถ่ายรูปอะไร
มันจะกลายเป็นสีไป เอาเรียกสีนะตาไม่มี
บ่เที่ยวก่อนก็ได้จึงตัดที่หลัง
เที่ยว
วางสิเที่ยวเมาก่อน
เนี่ยเฝ้าเที่ยวออกกันได้
ตัวแล้วอาอาตีเขาเฝ้าเมาเหรอ
นะมัน
สุดยอดใช่ไหม
อืมพูดนะ
แล้วแล้วพ่อแล้วมันจะเศร้าเมาออกแน่น่ะ
บอกยังเลยนี่ เขาบอกเรื่องนี้ดอก
อืม
เรื่องนี้เค
ปีหน้าผมมีเศร้าเมา พรุ่งนี้
อืม
มันเมาอยู่มือหนึ่งเต็มๆ
โอเค
คือคนกินเหล้าแล้วมันเศร้าเมาไงเนี่ย
อืม เสียบตาพร้อมพอดีนี่ ชั่วโมงนี้
มันแห้งเลยแห้งไม่อยากสูบไปนี่
ว้ายยังก็พักแล้ว แต่ไหนขอยื้อใกล้ขอยุบไม่ได้ไม่เสียบตาเลยมึง
ถ้าอันห้างมันชิวกว่าห้างเนาะยาสูบ
โอ้แมงเต็มอยู่เนาะ
อืม ไม่ได้เชี่ยวว่าคนจะไปทางของไม่อีกนี่สินะมันอยู่แถวนี้ละ
อืม แมนแมน
เออมันไม่ไกลดอก มองเฮ็ดนี่นี่ปลาดอกเลยนี่ ห้อยจึ้มเลย ว่าเด้อมาเฮ็ดทางของไม่เฮ็ดอยู่แถวปากไฟนี่ละ เอามากิน น้ำหวาน
คุณออกแล้ว
อ่าทางนี้ไม่ปวดอีหลีเลย
โอ้ ห้างนี่สะใจเลยครับ ใหญ่เลย เต็มเต็มอ่ะ ให้มันขายกันเท่าไรอัดร้อยห้าสิบ
ร้อยห้าสิบพูดแล้วเลย
ห้างนี่
เออ
เมียแค่สี่สองใบเลย
โอ้โห
สองร้อยมันแล้ว
สำเร็จครับ
บ่ได้บ่
ห้างนี่ชัดเจน อืม
ทำนี่สิ
ถ้าขายก็สองร้อย
อยู่บ้านขายกันมันทำนี่ร้อยห้าสิบแต่นี่ร้อยร้อยยี่สิบร้อยสามสิบเลยอันนี้
โอเคครับป้ามหาเมมครับเมื่อนี้
แดดปวด แดดปวด
พบกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ